สำหรับแกประเด็นในช่วงนี้พี่สาวเกตค่ะเรามาติดตามในเรื่องของสถานการณ์ผลผลิตนะคะแล้วก็ในเรื่องของการช่วยเหลือเกษตรกรกันมั่งและเพราะว่าในช่วงนี้พอมีโควิด
ค่ะ ค่ะ อืม
สิบเก้าพี่สาวเกตนะมันส่งผลไปทั่วเลยค่ะในเรื่องของเศรษฐกิจก็ดีนะคะแล้วก็การจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นในหรือว่าต่างประเทศก็ส่งผลเช่นเดียวกันค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ
โดยเฉพาะในปีนี้เขามีการคาดการณ์เอาไว้ว่าผลผลิตเนี่ยจะออกสู่ตลาดมากกว่าปีอื่นๆนะคะทำให้จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยเขาก็ได้มีการวางแผนไว้ในเรื่องของราคาผลผลิตตกต่ำมั่งหรือว่าสินค้าที่ล้นตลาดมั่งรวมไปถึงมีข้าวดีมาฝากสำหรับเกษตรกรด้วยค่ะเพราะว่าเขามีการจัดทำ
อืม ค่ะ
One Stop Service ที่ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนเพื่อให้บริการเกษตรกรด้านดินแล้วก็ปุ๋ยนะคะเดี๋ยวเราจะไปแก้ประเด็นเรื่องนี้กันค่ะวันนี้พูดคุยกับนายชัยพรนุภักดิ์ค่ะเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแหลงข่าวชาวใต้ค่ะ
คุณต้องทานนะครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวสอบถามฐานสักนิดนึงค่ะว่าภาพรวมของปริมาณผลไม้หลักๆในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยค่ะที่จะออกสู่ตลาดในปีนี้เนี่ยคาดการณ์ว่าจะมีมากหรือน้อยไหมถ้าเกิดเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านๆมาค่ะท่าน
ครับสำหรับ ปริมาณผลไม้ในปีนี้นะครับปีหกสี่เนี่ยครับมันจะ มีมากกว่าปีหกสาม
ค่ะ
อืมค่ะ
เพราะว่าปีนี้ สถานการณ์ สภาพดินฟ้าอากาศมันเอื้ออำนวยต่อไม้พ้นนะครับ มันก็เลย ปีนี้นะประมาณประมาณเหยียบแสนตันนะครับรวมทั้งหมดนะทั้งเงาะทุเรียนมังคุดลองกอง
อืม ค่ะ
ค่ะ
อะไรเนี่ยครับ ถึงเรปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี่ประมาณเจ็ดหมื่นกว่าตัน
อืม
ที่สถานการณ์ปีนี้ครับ
ค่ะ ทางเกษตรคะแล้วระยะเวลาของผลไม้แต่ละชนิดเนี่ยค่ะเทที่เก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วก็ออกสู่ตลาดเนี่ยแต่ละเดือนเป็นพันธุ์พืชบางค่ะของแต่ละชนิดค่ะ
ครับสำหรับผลไม้ช่วงนี้มันจะออกพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
ประมาณเนี้ยเริ่ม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 ปลายเดือนนี้ก็จะออกแล้วครับจนถึงเดือนกรกฎานะจะ
ค่ะ
ออกมากที่สุดกรกฎาเนี่ยประมาณกลางกลางเดือนซึ่งถึงเดือนสิงหาครับ
อืม
อืม
เงาะ เงาะทุเรียนและมังคุดเนี่ยจะจะออกตรงนี้นะครับ
อืม
อืม
จะออกมาก นะครับ
อืม
ก็ เมื่อถ้าเป็นเงาะนะสมมติเงาะนี่ก็ประมาณกรกฎาปลายปลายกรกฎานี่จะออกมาเดือนกรกฎานี่ประมาณเกือบสองหมื่นตันนะครับ
อืม
อืมค่ะ
เมื่อเรียนก็ สมมติทุเรียนก็กรกฎาประมาณเนี้ยแต่ออกสองหมื่นว่าตันแหละเรียนนะออกมาครับ
อืม
ค่ะก็ออกพร้อมๆกันเม็ดเลยนะคะ
พอได้กินอยู่แล้วปีนี้ ปีนี้พอได้กินกัน
ค่ะ ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วเมื่อที่ท่านบอกเอาไว้อะค่ะว่าในปีนี้เนี่ยผลผลิตค่อนข้างที่จะมากกว่าปีที่ผ่านมาค่ะเรามีแผนบริหารจัดการในเรื่องของการกระจายผลผลิตการห้าลาดผันพือมังเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่โควิดระบาดอยู่กันนะคะท่าน
อ๋อครับสำหรับเรื่องการบริหารจัดการ ผลไม้นะช่วงนี้จากช่วงโควิดนี่เราก็จะมี เมื่อคณะทีมงานของสำนักงานเกษตร อ่าของจังหวัดนะครับแบบแบบเซตเลยว่าจะมีเช่นว่าหน่วยงานในกระทรวงพาณิชย์นะครับกระทรวงเกษตรนะครับนะ
ค่ะ
ออกสหกรณ์ต่างๆไปนี้นะครับจะช่วยกันจะวางแผนช่วยกันกระจายผลผลิตนะครับเพื่อให้ออก ไปสู่จุดหมายปลายทางให้มากที่สุดคือกระจายออกจากพื้นที่เราให้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็จะคาดว่า ไม่น่าจะมีปัญหา
อืมค่ะแล้วในส่วนของเอกชนรายใหญ่ๆนะคะในชั้นห้างสรรพสินค้านี้ยื่นมือเข้ามาช่วยในการรับซื้อผลผลิตบางยังคะ
ครับ สำหรับ ทางรายใหญ่ๆนี่
ค่ะ
ค่ะ
ปกติก็จะมีมีสัญญากันอยู่นะครับกับ
อ่า
ทางท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนะ
ค่ะ
อืม
ของเครือเซ็นทรัลนะครับ
อืม
ก็ของเดอะมอลล์นะครับก็ทางทางแมคโครจะ
ค่ะ
อืม
เข้ามารวมกันทำสัญญาซื้อขาย โดยเฉพาะแปลงเงาะเนี่ยเขาจะ ทางโมเนี้ยจะเข้ามาช่วย support ผลผลิตออกไปจากพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืมทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวข้อท่ามฐานนิดนึงค่ะว่าถ้าเกิดว่ามีเอกชนรายใหญ่มีห้างมารับไปแล้วแต่ถ้าเกิดว่าผลผลิตเอ่อผลผลิตเนี่ยมันยังหล่อนตลาดอยู่นี่เรามีแผนรองรับพันธุ์พืชมั้งไหมคะ
คือ เอกชนรายใหญ่นี่จริงๆแล้วมันก็รับได้ไปส่วนหนึ่งไม่มากนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่เราก็จะมีเราก็จะมีค่าอยู่ส่วนนี้ก็จะเป็นลงที่จะช่วยกระจายเรามีมีกระจายไป
อืม
ในพื้นที่ต่างจังหวัดแล้วก็มีกระจายไปต่างประเทศบางส่วนนะครับ
ค่ะ
บางส่วนคือเงาะนี่จะ เงาะนี่จะเป็นต่างประเทศเช่นสมมติว่าไปมาเลเซียสิงคโปร์เนี่ยนะครับเงาะส่งไปจีนมีเงาะส่งทางเครื่องบินจีนนะครับ
อืม
นี่ก็คือจะกระจายผลผลิตแบบนี้ก็นอกนั้นก็เป็นสหกรณ์ต่างๆที่เขา
อืม
เคยทำงานรวมกันโดยแลกเปลี่ยนสินค้านะครับ
ค่ะ
สหกรณ์อย่างสมมติสหกรณ์เมือง สหกรณ์เกษตรเมืองสุราษฎร์เนี่ยสหกรณ์เกษตรนาซ่านนะครับเขาจะ เขาจะแลกเปลี่ยนสินค้ากันเพื่อที่จะ
อืม
อืม
กับกับพื้นที่อื่นๆนะครับไป
อืม
ค่ะ
กับต่างจังหวัดนะครับ
อ่าดิ
นี่คือการระบายผลผลิตนะ สมมติแต่ทุเรียนเมื่อทุเรียนนี่จะไม่มีปัญหาเลย
ค่ะ อืม
อืมทุเรียนนี่คือยอดนิยมอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เพราะว่าเขาเขาค่ายกันแรกอยู่บนต้น
อ่าค่ะ
ครับค่าย
อืม
เรียกได้
ค่ายบนต้นเลย ไม่ใช่เรือ
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่าไม่ต้องกังวลเลยว่าที่ไม่มีเทค่ายหรือว่าไม่มีเทระบายใช่ไหมคะท่านคะ
คือถ้าทุเรียนไม่ต้องกังวลแต่ว่าถ้าเงาะนี่ปีนี้ผลผลิตออกมาแต่ก็ต้องต้องเรียกว่าเราระบายไปตั้งประเทศได้ไหมเพราะว่าช่วงโควิดอาจจะ
ค่ะ อืม
อาจจะติดขัดเรื่องเดินทางของผ่านด้านลำบากนิดหนึ่ง
อืม ค่ะ
แต่ถ้าถ้าไม่ได้ก็ต้องช่วยกันกระจายภายในประเทศคือจริงๆแล้วเงาะ
อืม
สมมติเงาะนี่นะ ต่างจังหวัดไม่มีไม่มีกินนะแต่เรา
ค่ะ
กระจุกอยู่ที่เราบางซึ่งเราเนี่ยเป็นแหล่งผลิตรายใหญ่
อืม ค่ะ
อืม
แต่การการกระจายมันยังไม่ทั่วถึงซึ่งปีนี้ก็จะจะกระจายโดยกันเขาจะใช้รถเล็กตัวนี้นะวิ่ง
อืม
อืม
รถปิกอัพนะครับ
ค่ะ
บรรทุกประมาณสองตันเนี่ยวิ่ง
อืม
เช้าเย็นถึงเนี่ยครับมันก็ช่วยกระจายได้เยอะ
อ้าว
ค่ะ
หลายๆพื้นที่ได้กินง้ออย่างแน่นอนแล้วนะคะ
ถึงได้ ตอนนี้ก็มี
อืม
ปีนี้ ค่ะ
ครับครับ
ทีนี้เอ่อในเรื่องของคุณภาพมาตรฐานกันบ้างดีว่าค่ะเกษตรกรต้องดูแลเรื่องไหนเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ครับสำหรับเรื่อง คุณภาพเรื่องมาตรฐานของสินค้าเนี่ยนะเราก็จะเน้นเป็นพิเศษเลยบอกว่าสินค้าต้องได้เกณฑ์ตามมาตรฐานนะครับมีการคัดเกรดแยกเกรดกำจัดสิ่งเจือปนนี่นะครับไม่
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ให้มีไปในสินค้าต่างๆซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเป็นเงาะกับมังคุดกับ ทุเรียนนะไม่ใช่เงาะมังคุดกับหล่องก้องแต่
อืม
ค่ะ
ที่นี่คล้ายๆว่ามีมันมาเล่งพ้นไปมั่งเนี่ยนะ
ค่ะ
ว่าโดยลักษณะของสินค้าแต่เราก็จะทำทำความสะอาดนะครับท่านจะเห็นว่าทำความต้องเราเน้นเพราะว่าเกษตรกรเขาเขาจะรู้บอกว่าคัดเกรดเนี่ยมันจะได้ราคาจะเพิ่มขึ้นนะครับถ้าทำคุณภาพเนี่ยซึ่งตลาดปลายทางก็ไม่มีปัญหา
ค่ะ
แต่เมื่อเมื่อเราเคยเห็นคลิปภาพนะครับแต่ว่าปรากฏอยู่สักเดือนที่แล้วเนี่ยเขาส่งคลิปเรื่องงอไอเล่นี่หมายหมายถึงว่า อ่าที่จริงมันไม่ใช่เป็นของในจังหวัดสุราษฎร์จะไม่มีนะแบบนี้นะครับ
อืม
แล้ว แล้วท่านที่เขาล้างมันก็จะไม่เป็นอันตรายเพราะว่าเขาใช้คล้ายๆน้ำน้ำยาล้างจานนี่นะเพื่อนำยาที่ว่ามาจากบริษัทนึงที่เขาเหมือนล้างพักกันเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
ปลอดภัยแต่ว่าภาพที่เราเห็นมันไม่เหมาะสมเท่านั้นเอง
อืม
อืม
ค่ะ
เอาตะไปจุ่มอยู่คนลงไปยืนอยู่ในในอ่างล้างนะไม่เหมาะสมจริงๆก็จริงๆมันจะปลอดภัยนะครับเขาเขาจะล้างทำความสะอาด
อ
อืมื
ม
คุณภาพดีแน่นอนนะคะท่านคะแล้วในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยค่ะเทกอสมุยกอพังงานกอเต้าเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยต้องใช้ผลผลิตทางการเกษตรจำนวนมากขึ้นทางสุราษฎร์ธานีนี่แหละมีแนวทางเรื่องนี้ผันพืชบ้างคะ
ครับสำหรับ มาเรื่องต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับเราก็
ค่ะ
จะมีทีมหอค้าหรือว่าทีมที่ว่ารับนักท่องเที่ยวในพื้นที่อยู่โดยเฉพาะแล้วเราก็มีมีการ เรื่องกระจายสินค้าไปให้ได้เราทำคุณภาพรับรองอยู่แล้วนะครับเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องนี้ถ้ามีนักท่องเที่ยวมาจริงๆเราจะไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องผลผลิตอย่าพอในให้กับเกาะสมุยเกาะพะงันแต่กลัวว่าจะนักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีแต่นั้นเองนะครับ
อืม อืม
อืม
ค่ะ
ครับ
อ่า
เป็นห่วงอยู่เป็นห่วงเกษตรกรว่าจำได้ผลผลิตไม่ค่อยได้นั่นแหละ
อืม
ค่ะ
ก็คือในเรื่องของปริมาณผลผลิตมีแน่นอนว่าพนัน
มีแน่นอนนะค่ะ
นะคะ
อ่ะ
นี่นี่ครับ
ทีนี้
ค่ะ
นี่
ค่ะมาแลกกันอีกหนึ่งข่าวดีของเกษตรกรค่ะฐานเกี่ยวกับบริการ One Stop Service ของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนค่ะศูนย์นี้มีหน้าที่พันพรื้มั่งมีบัตรบัตรหน้าที่อะไรมั่งแล้วก็ที่สุราษฎร์ของเรามีกี่ศูนย์พันพรื้มั่งคะ
อ๋อครับคือเรื่อง One Stop Service นี่นะครับก็
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆเป็นเป็นโครงการที่รัฐบาลเขาเขาให้ช่วยเหลือในเรื่องโควิดนี่นะครับ ก็เลย จะทำเป็นโครงการพัฒนาธุรกิจดินและปุ๋ยเพื่อชุมชนนะครับ
ค่ะ
วัตถุประสงค์ก็เพื่อเพื่อจะลดต้นทุนให้กับ เกษตรกรในพื้นที่ซึ่ง ของสุราษฎร์ก็มีอยู่เจ็ดพื้นที่นะครับที่เจ็ดอำเภอที่ที่ทำที่ทำตรงนี้
ค่ะ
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 นะครับ ก็จะ หลักๆก็คือ ธุรกิจดินและปุ๋ยก็มาถึงว่าการตรวจวิเคราะห์ดิน แล้วก็การใช้ปุ๋ยเคมีตามค่าวิเคราะห์ แล้วก็เสริมด้วยปุ๋ยอินทรีย์ถึงผลิตปุ๋ยอินทรีย์ขึ้นมา
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เป็นช่วยเสริม ถึงจะมีเป็นหน่วยๆอยู่เป็นคล้ายๆว่า สนับสนุนให้ชุมชนเขามีการทำ ประกอบอาชีพนี้ขึ้นมา
ค่ะ
จริงๆแล้วจังหวัด สำนักงานเกษตรจังหวัดเราจะไป ไปฝึกอบรมไปตั้งกลุ่มดินปุ๋ยชุมชนอยู่ในพื้นที่แล้วทุกอำเภอนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
แต่ แต่ว่าช่วงนี้เราก็ให้เขาสมัครว่าเคยอยากเข้าร่วมโครงการพัฒนาธุรกิจดินปุ๋ยมั่ง
ค่ะ
ถึงจะมีหลักเกณฑ์ต่างๆแล้วก็มีอำเภอที่สมัครมาเจ็ดอำเภอ
อืม
ค่ะ
ที่เกษตรกรเขาสมัครเข้ามา แต่เจ็ดอำเภอนะครับ
ค่ะ
จะอยู่แถวอำเภอ อยู่แถวตำบลตะกรบของเสยานะครับ
อืม
ค่ะ
ตำบลตะกบใต้ของวิภาวดี
ค่ะ
ค่ะ
ตำบลลำพูนของนาซ่านนะครับ
ค่ะ
อืม
ตำบลตะส่งของสายชนะ
ค่ะ
ค่ะ
ตำบลยานยาวของคีรัตตำบลพรุไทยของบ้านตากุ้นและก็ตำบลกอพะงันของอำเภอกอพะงันนะครับ
ค่ะ
อืม
จะมี
แล้วถ้ามีเกษตรกรสนใจจะเข้ารวมอีกนี่ยังสมัครได้ไหมคะท่านคะ
กระจาย คือตอนนี้โครงการรัฐบาล โควิด สิบเก้าเพื่อเพื่อเยียวยานี่ก็จะหมด
ค่ะ
หมดโครงการไปแล้วนะครับ
อืม
ค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่สำหรับ คือโครงการนะหมดแต่ว่าเกษตรกรที่จะใช้บริการเนี่ยก็จะใช้ข้าวไปเดชตุ้นแบบนี้ได้ครับเอา
อ๋อค่ะ
อืม
ดินไป เอาดินไปซึ่งวิเคราะห์แล้วก็
อืม
อาจจะสั่งปุ๋ยเขาเลยก็ได้นะครับ
อืม
หรือว่าถ้าอยู่ไกลก็เขาวิเคราะห์ดินให้
ค่ะ
จะพอดินแล้วก็เรามาซื้อปุ๋ยตามขาวิเคราะห์ดินเนี้ยมาซื้อแถว
อืม
แถวแถวบ้านเราเองนะครับแถว
ค่ะ
อืม
อำเภอแถวในพื้นที่ไม่ต้องค้นไกลแต่ว่าถ้าไปวิเคราะห์แล้วเอาปุ๋ยติดมาสัก ห้าร้อยโลตันนี่ก็ไม่ไม่น่าจะมีปัญหานะ
อ่าค่ะ
มันจะเป็นการลดต้นทุนเพราะว่าราคาราคาเขาจะได้ราคามิตรภาพ
อืม อืม
อืม
ราคาถึงรัฐสนับสนุนมาบางส่วนมันนะเขาจะไม่คิดกับไรมาคิดเฉพาะขาแรงขาผสมปุ๋ย
อืม
แต่ช่วงนี้ราคาปุ๋ยราคาสูงขึ้นนิดนึงนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็จะสารจะสารเกษตรกรจะ สังเกตว่าถ้าไปซื้อปุ๋ยไม่ว่าปุ๋ยสูตรสำเร็จหรือว่าปุ๋ยมาผสมเองแม่ปุ๋ยเนี่ย
ค่ะ
จะจะต้องจ่ายจ่ายราคาเพิ่มขึ้นเพราะว่า
อืม
ราคาปุ๋ยจะสูงขึ้นครับ
อืมก็คือค่าใช้จ่าย
อ่า
ให้ว่าพี่น้องชาวสวนอืม
ก็มีแต่ว่าเป็น อืมแต่ว่าเป็นในเรื่องของขาผสมปุ๋ยเฉยๆ
อ่าค่ะ
อ่า
ครับครับเขา
ก็เรียกว่าให้ทางคำปรึกษาและก็มีบริการสินค้าด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
อ่าค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ขาปุ๋ยก็ขาผสมก็คือเขาต้องมีขาเครื่องจักรใช่ไหมที่ลงทุนเครื่องจักรไปขาไฟขาอะไรเนี่ยขาคน
อืม
ค่ะ
ไปผสมก็ไม่แพงเป็นราคาแล้วก็ขายแรงก็สักยี่สิบบาทก็กระสอบ
อืม ค่ะ
อ๋อ
อะไรเนี่ยมันมันก็จะไม่ทุ่มครับ
อ่ะ
ค่ะก็สมเหตุสมผล
ขา ขาตรวจวิเคราะห์ดินตอนนี้ขาตรวจวิเคราะห์เพราะว่าน้ำยาเขาจะต้องซื้อมานะครับ
อืม ค่ะ
ก็ก็ไม่ไม่แพงนี่แล้วห้าสิบบาทรอยขาตรวจ
อืมค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเราตรวจแล้วมันก็ได้พุ่นได้พุ่น
ที่ดีขึ้นนะคะ
ตอบแทนมาคำว่าพุ่นเปอร์เซ็นต์เอ่อหมายถึงว่าถ้าเราตรวจเราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยสิงฟรีๆ
ค่ะ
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 ตัวไหนที่มีอยู่ในดินแล้วเราไม่ต้องซื้อมาใส่เรา
อืมใช่
อ่า
ใส่เฉพาะส่วนที่คาดนั่นครับ
ก็
พูดง่ายๆว่าจะได้ไม่ต้องจะได้รู้ว่าคาดอะไรก็เพิ่มอันนั้นไปจะได้ไม่ต้องเสียเปล่าพันนั้นนะคะ
ใช่
ค่ะซึ่งเดี๋ยวสุดท้ายนี้ให้ท่านได้ฝากเชิญชวนเกษตรกรค่ะให้ข้ามาให้ข้ามาใช้บริการของ
ใช่ครับเพราะว่า
One Stop Service ของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนสักนิดค่ะ
อ๋อครับตอนนี้ พี่น้องเกษตรกรที่อยู่อยู่ในพื้นที่ที่ผมกล่าวมาในเรื่องนะครับ
ค่ะ
ตำบลตะกรบตำบลตะกุกซ้ายตำบลลำพูนตำบลประสงค์ตำบลยานยาวตำบลโรไทย ตำบลกอปังงันหรือว่า ส่วนที่อยู่ใกล้เคียงนะครับถ้าฐานสะดวกหรือว่าอยากจะตรวจวิเคราะห์ดินใน ในส่วนของฐานในแปลงของฐานคือไม่ได้ไปตรวจวิเคราะห์มานานแล้วไม่รู้ดินอยู่หรือนะครับการลองแรกนะครับเอาดินมาเก็บตัวอย่างดินมาแล้วก็
ค่ะ
มาตรวจการเก็บตัวอย่างดินนี้ท่านพี่น้องอ่าท่าน นักส่งเสริมเกษตรที่หนึ่งนะครับเกษตรตำบลว่าเขาเก็บเป็นแบบไหนนะครับ
ค่ะ อืม
อืม
สี่สิบรายต้องเก็บที่จุดนะจุดหนึ่งจุดหนึ่งเก็บมามากน้อยเท่าไหร่เนี่ยนะ
อืม
มามันจะมีมีหลักการอยู่นะครับถึงฐานก็ไปเก็บมาเสร็จแล้วก็มาส่งให้เขาตรวจตามทุนที่ว่าเจ็ดทุนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็มันจะได้ขามาเลยว่าดินฐานคาดอาหารเลย
อืม
มีฐานอาหารเลยมากอยู่แล้วในพื้นดินของฐานฐานกัน
ค่ะ
ฐานกันได้วางแผน ซื้อปุ๋ยทุก
ค่ะ
นะครับซื้อปุ๋ยใส่ปุ๋ยได้ว่าต้องใส่ปุ๋ยได้มั่งเพิ่มธาตุอาหารตัวไหนมั่งไม่ครับ
ค่ะ อ่า
ค่ะ
อ่าก็เป็นความรู้นะ
นี่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือครับ
ค่ะสุดท้ายนี่แล้วค่ะท่านค่ะขอบคุณหมาค่ะที่วันนี้ค่ะให้ความรู้กับพวกเรานะคะแล้วก็ชาวเกษตรกร
ค่ะ
ครับครับ
ด้วยนะคะขอบคุณหมาค่
ใช่ค่ะ
ครับ
ขอบคุ
ะ
ก็
ณค่ะ
ครับครับ
ค่ะก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณชัยพรดุผักนะคะเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ความรู้ไปแล้วพอบางทีเราไม่รู้ว่าดินในแปลงของเรามันมีธาตุอะไรอยู่มั่ง
อืม อืม อืมใช่ค่ะ อืม
จะได้ไปซื้อว่าคาดอะไรก็ซื้ออันนั้นไม่ต้องไปซื้อซุ่มซี่ซุ่มหา
อ่าลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตด้วยนะน้องหญิงออมค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ